โหปิง โอ้ย โอ้โหนางฟ้าหนวดกูเฟิร์มเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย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  ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยพี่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  แหลกเหมือนกันใช่ไหมครับ ขอบคุณที่เข้าใจกัน อื้อ ฮี อี อี อีอีเอาเอาโอ้ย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 
โอ้ยเหี้ยเอ้ย แม่ง
เออ
โอ้ยกูตีโดนๆหน่อยน้อง กูตีไม่โดนเหี้ยเลยเลย
เอาเฮ้ยมาจากไหนอ่ะเฮ้ยนางฟ้านางฟ้า โอ้แม่สาวแม่สาวสวยแม่สาวสวย โอ้แม่สาวแม่สาว แม่สาวสวยของพี่อ้าวเฮีย
โอ้ยเย็ดแม่
ยูเอลทูเดอะสกายเจอกูสัตว์
คือกูตีไม่โดนกูสวนไม่ได้กูทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ไม่แล้ว finisher กู
ว้าว
โอ้ยเหี้ย
ตายไหม
สัตว์โผล่จากหลังนี่เหี้ย
เออ
โผล่ปะวะไม่โผล่แล้วใช่ไหมโอเค เหี้ยเอ้ยกูตกใจหมด
แข็ง ต้นตีนอ้าว อ้าว
เปิดฉากนั้นทีเดียวตายเร็วอะ
<laughs> เราเจอดีโอกับอีเวลกูอ่ะ มึงว่ามันเจ๋งขนาดมือแล้วเหรอ
โอ้ยเหี้ย นี่แหละปิงที่กูต้องการ ไม่ต้องการเลยเหี้ย มึงคิดจริงๆเหรอว่ากูจะโดนอ่ะเหี้ย เฮีย
พอเป็นมันดีแล้วมันค่อยเล่นสนุกหน่อยโว้ย
เราเนี่ย กูจะระเบิดแม่งให้หมดเลย
ของกูเว้ย ของกู
อ๋ออ๋ออ๋อ
ของกู
โดมินิกบา
ของกูของกู
โดมินิกบา
ของกูครับของกูครับดิโอของกูครับพี่ดิโอกูครับพี่ดิโอของพี่
ไม่โดนเฮียอะไรเลย
แต่กูดิ ได้เว้ย
คือไม่โดนเฮียอะไรเลย
นี่แอคเลย แอคเลย
อ่ะอยู่นี้มออยู่นี้มอทู
ไม่ระเบิดตัวเองแล้วเหรอครับ
ระเบิดไม่ได้เฮียกูตีใครไม่โดนเลย
ทำออกมาได้ปะ ไอ้ยาแขนรับเลยสัตว์ ไม่ทำม้วนโดนปะ
ไอ้เหี้ย แล้ว
เฮ้ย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 
แม่งเสือกเขาเตอร์เดียวกับกูด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ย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 ยังบ้านยังบ้าน